เห็นรถเก๋งรถกระบะเกะกะตา หน้า บ้านเพื่อนนั่นนา เข้ามาทำไม อยากจะรู้จริงๆดิ่งขึ้นไป เจอเพื่อนเราแฟนเราพร้อมผู้ใหญ่ ใจหาย สวัสดีค่ะ ถูกหักหลังเสียแล้วอีแวว ถูกหักหลังเสียแล้ว อีแวว ลงบันไดมา น้ำตา แหวนวงน้อยสวมนิ้วนั่งขนาบมันเป็นภาพบาดใจ เสียจริงนะ เพื่อนรักกันแท้แท้แม้ทำได้ รักกันแทบตายเพื่อนเพราะเพื่อนน้องไม่เคยคิดสักนิดนะจะผิดคอ ไม่เคยคิดสักนิดว่าตัวพอ จะกลายเป็นตัวหมอ สระแหวแมวแอบขโมยปลายางทั้งที่รู้ ย แอบขโมยปลายางทั้งที่รู้ เจ้าของเขามีอยู่ซึ่งไม่ใช่ใคร เราก็ไว้ใจเพื่อนจนเกินไป แฟนมาบ้านที่ไร ให้ต้อนรับ ให้ต้อนรับขับสู้ เลี้ยงดูแฟน ให้ต้อนรับขับสู้ เลี้ยงดูแฟนเพื่อนก็แสนจะแส แบบปูเสือให้เขานั่งเขานอนนอนในเกลือความเป็นเพื่อนไม่เหลือ แม้ เยื่อ ใย ขอบคุณค่ะ พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ <laughs>